มามามา เออไหลมาไหลมา ไหลมาไหลมา หักเลยหักเลย มามามา มาเต็มใบมีดครับ คึกคักคึกคัก มามา มาเลยมาเลย มามา มามา มา โอ้ อุ้ยนิดเดียว มีเที่ยวหนึ่งนะ มาอีกเที่ยวหนึ่ง อ่า มาดูป๋าครับ ป๋าเจ๊กจะถอยเข้าได้หรือเปล่า ดังลบดัง ลบก่อน นี่ ดูลีลาครับดูลีลาดูลีลา ดูลีลาดูลีลา มามามา มามา มามามา เออไหลมาไหลมา ไหลมาไหลมา หักเลยหักเลย มามามา มามา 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 มาอีกมาอีก มาอีกหนู <laughs> นี่ครับ เป็นคลิปสั้นๆนะ ป๋าเจ๊กครับ เรียบร้อยดีครับป๋า นี่ เป็นคลิปสั้นๆครับคลิปนี้ เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูรถไถทำงานพื้นที่แคบ พื้นที่จำกัดนะ ทีมงานเราเอาจนได้ครับ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ โอ้เห็นเบ็ดแล้วเสียวเดี๋ยวเก็บก่อนครับ นี่ ดูฝีมือน้องเปิ้ลนะ ปรับระดับครับ อีกสองเที่ยวนะ น่าจะเป็นเสี่ยพงกับเสี่ยหวานครับ นี่ ยังอยู่ที่เดิมนะ ถอยหลังมาแล้วว่ะ ลากลงครับ เดี๋ยว นั่งตรงนี้แหละ โน่น มาแล้วครับลากมาเลยนะ มาเต็มใบมีดครับ ยายสั่งเอาเลยชอบแบบไหนสั่งเอาเลยครับ บรรยากาศของการทำงานครับ ไม่ได้ลงคลิปให้ดูหลายวันอยู่นะ ก็ ไม่ว่างครับก็กะจะทำคลิปนะครับ สงกรานต์ก็พาเด็กๆไปเที่ยว ก็ไปเที่ยวทุกที่ก็มีแต่เสียงเพลงครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกลัวติดลิขสิทธิ์ครับอ้าวมาแล้วเสียหวาน เสียหวานมาแล้ว เดี๋ยวโบกเสียหวานก่อน ถอยเข้าได้ไหม ครับ มาอีกเที่ยวหนึ่งครับ ครับ มามามาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยไหลมาไหลมา ไหลมาไหลมา ไหลมา ไหลมา ไหลมาไหลมา มามา ผ่านแล้วผ่านแล้ว เดี๋ยวเออมาเลยมาเลย เป็นเกียร์เร็วนะนี่ครับเกียร์เร็วจะเป็นลักษณะเนี่ยคือกักคือกัก มามา มาเลยมาเลย มามา มามา มา โอ้ ยกเลยยกเลย ยก ฮะ มาอีกเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวจะเอาลงนี่แหละมาอีกเที่ยวหนึ่ง อันนี้ลงนี่เลยเอามาอีกเที่ยวหนึ่ง ฮะ นั่นแหละ เก้า ก็เอาลงนี่อ่ะ
ยังเที่ยวนึงอันไหน อันไหนต้องได้จะได้บ้านต้องได้ ได้เราจักได้เลย
เจ๊ก
ได้จักตักได้
โอ้ยยายยาวมานี่บ่ เล็กเที่ยวนึงไม่ใช่บ่ อ่าก็เอาลงนี่เลยไม่ใช่บ่
เออ จะเอาอีกอีกอีกเที่ยวหนึ่งเอาสิบเอ็ดเอาอีกอีก
อ๋อจะเพิ่มอีกเที่ยวนึง
อีกเที่ยวหนึ่ง
จะเพิ่มอีกใช่ไหมยาย
จะจะเพิ่มอีกเที่ยวหนึ่งจะกองเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้ยายจะผูก ข้าง
อ๋อ เพิ่มอีกเที่ยวนึง
ปีที่กองตุ๊บ
อืม
เออปีกองตุกอนายเกรดอันนี้เออใหญ่ เธอบ้านฮะเนาะเต้
ครับบอก ครับบอกน้ำหวานให้มาเทที่นี่เที่ยวหนึ่ง
อ่า มาคันนี้คันนี้
เนี่ยวันพี่พงมาคู่พี่พงใช่ไหม
อ่า
บอกให้น้ำหวานมาอีกเที่ยวหนึ่ง
อ่าอ่า โอเคโอเค อุ้ยนิดเดียว มีอีกเที่ยวหนึ่งนะ มาอีกเที่ยวหนึ่ง อ่า อ่า อ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวทีนี้จะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะ รอแต่ฝนลงครับเดี๋ยวถ่ายรถไถให้ดู สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ